สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อยู่กับผมครับ เสี่ยเอ็มดั้มซิ่งครับ ห่างหายกันไปนานครับผม อยู่กับ SANY เหมือนเดิมครับผม ก็ทำทางลงครับ ให้หกล้อวิ่ง เพื่อที่จะมาเอาดินครับ นี่ครับ ตรงนี้จะขุดสระหมดเลยครับ ความลึกก็5 เมตรครับ นี่ครับ พื้นที่ตรงนี้น่าจะ3 ไร่นะครับ ขึ้นคันล้อมเรียบร้อย เหลือแต่มุมนี้นะครับ ยังไม่ทำ นี่ครับ อุปสรรคหน่อยครับ ฝนมันตกครับ เพิ่งหยุดวันนี้ครับ ก็จะเอาดินตรงนี้แหละครับ เอาดินตรงนี้เนี่ยครับ เอาดินตรงที่เรายืนอยู่นะครับ ขึ้นไปข้างบนนู้นนะครับ ตรงที่หกล้ออยู่ครับ ทำถนนแล้วก็ถมที่สูงกว่าถนนครับ สูงกว่าถนนดำครับ ตรงนี้ก็ รอยต่อครับ มุกดาหารกับร้อยเอ็ดครับ ก็นี่ครับ ข้ามรั้วไปนี่ก็เป็นมุกดาหารแล้วครับ เป็นป้ายมุกดาหารแล้ว ก็อยู่ เกือบถึงภูก้อจ้อครับ งานเราตอนนี้ นี่ครับ สภาพ อันนี้ไม่ใช่ฝนตกนะครับ นี่คือขุดไปแล้วน้ำออกนะ นี่ตรงนี้น่าจะเป็นบ่อเก่ามั้งครับ เนี่ย ดินดำๆเนี่ย น่าเป็นบ่อเก่าครับ ก็เลยทรุดตรงนี้ครับ ทรุดหน่อยครับ แล้วก็จะเอาแมคโครเกลี่ยข้างบนครับ เกลี่ยข้างบนเสร็จก็จะ เอารถหกล้อครับ เอาหน้าดินครับ เนี่ย เอาหน้าดินอย่างนี้นะครับ เนี่ย เอาหน้าดินดำๆเนี่ย ถมครับ ถมไล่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 กันไปครับ เพื่อที่จะปลูกต้นไม้ครับ เจ้าของที่บอกว่า ถ้าเอาดินข้างล่างไปปลูกเลยเนี่ย มันโตช้าครับ แล้วต้องไปปรุงดินไปบำรุง หาแร่ธาตุหาอะไรอีกครับ สู้เอาหน้าดินเลยไม่ได้ครับ หน้าดินไปเทอย่างเงี้ย พืชมันขึ้นเร็วกว่า ก็ห่างหายกันไปนานครับ ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลย ก็วันนี้ก็เลยว่างๆครับ แต่ก่อนคืองานเร่งมากเลยครับ งานเร่งต่อกันครับ คนขับมาจากบุรีรัมย์ครับ แค่19 ปีนะครับคนขับวัยรุ่น แต่ว่าใจสู้ครับ นี่ก็หนุ่มเลี้ยงช้างครับ จะมาสั่งงานอะไรอีกแล้ว ไม่ได้สั่งงานครับ วิ่งผ่านหน้าแมคโครเฉยๆครับ นึกว่ามีอะไรครับ ทีนี้ได้จะไปดูน้ำสระครับ บอกไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันแล้ว นี่ครับ ต้อง ทำคูสูงๆอย่างนี้ครับ ปั้นคันคูสูงๆอย่างนี้เลย แล้วก็ไล่เอาดิน เอาหินครับ ข้างล่างเป็นหินนะครับ ชั้นบน ไล่เอาหินมาทับอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็แมคโครเหยียบย่ำย่ำย่ำ ก็น่าจะพอวิ่งได้ครับ ก็เป็นกำลังใจให้ ทุกๆทีมงานนะครับ หน้าฝนครับ มีงานวิ่งก็ถือว่า ดีแล้วนะครับ โอเคเลย ถ้ามีงานวิ่งเนี่ย เพราะว่าส่วนใหญ่หน้าฝนปุ๊บก็คือเขาทำนาครับ ไม่มีบ่อดิน ไม่มีที่วิ่งอะครับ ได้จอดนะครับ ถ้ามีงานถนนสี่เลนอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปอย่างครับ นี่ครับ ครับ เถ้าแก่ของเราก็วัยรุ่นอยู่นะครับ 30 ต้น 30 กลางๆครับ นี่ครับ ทีมงานนี้มีแต่วัยรุ่นไฟแรงครับ ยังไม่ถึง 40 สักคนครับ วัยรุ่นสร้างตัวเลยครับทีมงานนี้ นี่ครับ ถ้าแดดอย่างนี้สัก3 วันน่ะ โอเคเลยครับ วิ่งงาน นี่ครับ มันเป็นวิวสวยมากเลยนะครับ ถ้าขึ้นไปมองจากข้างบนเนี่ย มองลงมาตรงนี้มันจะมองไปเห็นภูเขาไปเจอเจดีย์ใหญ่ชัยมงคลเลยครับ นี่ถ้าไม่บังต้นไม้ครับ ถ้าขึ้นไปอยู่ตรงมุมนู้นก็จะเห็นเจดีย์เลยครับ เขาขึ้นคันนะครับ ขึ้นคันล้อมไว้เรียบร้อยครับ ก็พรุ่งนี้ก็วิ่งเอาไส้ออกอย่างเดียวเลยครับ ฝีมืออยู่นะครับ คนขับ ขับนุ่มนวลขับใจเย็นมากเลยครับ เป็นคนไม่ค่อยพูดครับ นี่ก็ ทำคลิปนะครับ อีกช่องหนึ่งครับ คนขับใจเย็นมากเลยนะครับ ไม่พูดไม่จาเลยครับ วันหนึ่งคุยได้ประมาณ10คำนี่แหละครับ บอก ไม่ค่อยถนัดคอนโซลอย่างนี้ครับ เขาเคยขับแต่ โคมัตสุมาครับ แล้วมาขับ คอนโทรลสากลครับ ยังไม่เข้ามือเท่าไหร่ครับ เพิ่งมาได้ นี่ครับวันที่2ครับคนขับครับ สำหรับเจ้าซานี่นี่ก็เป็นที่นิยมของ หลายๆทีมงานนะครับ เถ้าแก่หลายๆทีมงานก็นิยมใช้กันนะครับ เป็นเครื่อง มิตซูบิชิ 4 สูบของมันเร็วครับ ถ้าลอกหน้าดินอย่างนี้ก็น้ำมัน200ลิตรก็อยู่ได้2วันกับ อีกครึ่งหนึ่งครับ2วันครึ่ง แต่ถ้าขุดสระก็วันต่อวันครับ ถ้าลอกหน้าดินบางๆอย่างนี้มัน เป็นงานไม่ค่อยหนักครับขึ้นลง แค่นี้ครับ ก็ประหยัดน้ำมันหน่อยครับ นี่ก็เร่งแค่7เองนะครับเร่งแค่7โหมด S เร่งแค่7ครับก็ไปเรื่อยๆครับ ไม่รีบแต่ก็ไม่หยุดครับ ทำงานไม่หยุดทำไปเรื่อยๆครับ แต่ถ้าพวกที่ว่า เร่งเอาเร่งเอาแล้วก็ไม่หยุดแล้วก็ลงมาดูดบุหรี่แล้วก็ลงมาเดินเล่นเนี่ยยังไม่ได้งานครับแต่ถ้าทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆไม่รีบครับไม่หวือหวาอย่างเงี้ย ก็ได้งานครับทำไปเรื่อยๆไม่หยุดครับลงมากินน้ำลงมาเยี่ยว แล้วก็ขึ้นไปทำต่ออย่างเงี้ย คนขับนี่ก็ถือว่าใจสู้เหมือนกันครับ คลิปนี้ก็ บ๊ายบายเพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างๆเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูใหม่ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับสวัสดีครับ